มาดูทางคู่ขากันบ้างนะครับ ก็ขับได้นะปกติไม่มีอะไร ทางบ้านผมนี่ทุรกันดารมากเลย พังหมดแล้วถนนเนี่ยแต่ก็ขับได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ครับ สวัสดีครับผมเซลเอกสามล้อเอกเจริญสุขนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ แชมป์125 cc นะครับตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานนะครับ ขายตามสภาพนะครับตัวนี้เมื่อกี้ผมมาจากบ้านผมนะครับที่ตัวจังหวัดอ่างทองตอนนี้ผมก็วิ่งมาเส้น ประโมกนะครับมาลองดูว่า รถมันจะมีอาการอะไรบ้างอะไรหลวมบ้างหรือดับ ขณะขับอะไรเงี้ยผมก็ลองอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเครื่องปกติดีครับ เดี๋ยวจะขับสักประมาณไปกลับสัก20 โลจะลองดูว่า มันจะมีอาการ ดับบ้างหรืออะไรหลวมคอนนะครับจะได้เช็ครถให้ลูกค้านะครับเพื่อความ สมบูรณ์นะครับผมตอนนี้ก็ขับมาร่วม น่าจะ 8-9 โลแล้วนะครับ เครื่องก็เดินนิ่งดีนะครับผม เดี๋ยวไปต่อครับ ก็ขับไปเช็คไปนะครับว่าตรงไหนมันมี การหลวมคอนนะครับหรือว่าเครื่องเดินไม่เรียบน้ำมันหยดตรงไหนตอนนี้ผมก็ดูอยู่นะครับ ก็เริ่มจะรู้บางจุดต้องแก้ไขไงบ้างนะครับ ตอนนี้ดูตั้งเบรกใหม่นะครับ เดี๋ยวดูน้ำมันหยดนะครับว่า หยดจากตรงไหนนะครับว่าซีล เกียร์รั่วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้นั่งดูอยู่นะครับผม ตรงนี้คือนะครับหนองเจ็ดเส้นจังหวัดอ่างทองนะครับ ไว้เก็บน้ำช่วงฤดูน้ำหลากนะครับเวลาน้ำท่วมหรืออะไรนะก็จะเป็นที่เก็บน้ำนะครับ ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ หนองเจ็ดเส้น ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งเล่นนะครับออกกำลังกายนะครับก็ พาลูกหลานมาขับรถเล่นนะครับ ตอนนี้นะครับรถเราก็ยังไม่ได้แบบดับเครื่องเลยนะครับยาวตั้งแต่อ่างทองมาถึงหนองเจ็ดเส้นนะครับหนองเจ็ดเส้นจากบ้านผมมาก็ตกประมาณ20 กิโลนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ฟรีปกตินะครับไม่มีอาการเบาดับนะครับ เดินปกตินะครับ เครื่องถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีร้อนดับนะครับไม่มีดับแล้วสตาร์ทติดยากนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวลองเราดับดูที่ว่าสตาร์ทยากไหมโอเค ถ้ารถนะครับ4 จังหวะนะครับถ้าดับแล้วสตาร์ทใหม่เนี่ย ถ้าบางรุ่นนะครับเครื่องไม่ดีร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดเพราะอะไรครับวาล์วยันนะครับผม อันนี้เครื่องปกติดีนะครับ ฟรีได้นะครับ คันนี้ก็เหลือ น่าจะเปลี่ยนผ้าเบรกหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนผ้าเบรกหลังให้คู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเบรกซ้ายมันน่าจะหมดเวลาเบรกแล้วมันดึงขวาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ ตอนนี้เราก็ขับต่อเนื่องแล้วนะครับรถก็ ดับแล้วสตาร์ทติดง่ายนะครับตอนนี้ก็ขับกลับอ่างทองนะครับระยะทางไปกลับก็ร่วม เกือบๆนะครับ60 โลนะครับผมก็ เครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีเบาดับไม่มีเร่งไม่ขึ้นนะครับไม่มีร้อนระดับนะครับผมก็เครื่องถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวขับกลับกันเลยครับ จะได้ไปเช็ครถถอดผ้าเบรกนะทำกันนะครับผม ถือว่าเครื่องดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ 125 cc นะครับแชมป์ตัวนี้นะครับ ไปครับขับกลับกันนะครับ นี่ หัวหลงสด ไอตัวนี้อีกแล้ว ขวามือผมก็คือวัดหลวงพ่อสดนะครับผม ของจังหวัดอ่างทองนะครับ พาวนหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมจะปล่อยมือให้ดูนะครับ ว่ารถมันเสถียรขนาดไหนนะครับมือซ้ายถือโทรศัพท์มือขวานะครับ บิดคันเร่งอยู่นะครับ เดี๋ยวรอทางตรงก่อนเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดูว่ามันไม่สะบัดนะครับ เพราะผมตั้งหน้ามาให้แล้ว ขับง่ายนะครับ อ่ะดู หน้าตรงปกตินะครับไม่มีสะบัดนะครับ นี่ครับ โค้งเขิงเข้าง่ายนะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับตัวรถนะครับขับรถให้คุ้นชินนะครับแล้วมันจะขับง่ายนะครับ ใกล้ถึงบ้านผมแล้วครับข้างหน้าซ้ายมือ เฮ้ถึงซอยบ้านผมแล้ว ทดลองวันนี้ก็นะครับม้วนเดียวจบ ไม่มีปัญหาอะไร รถขับได้ปกตินะครับเครื่องเสถียรนะครับ ลูกชาย ถึงบ้านปลอดภัยเครื่องเดินเงียบ ฟรีปกตินะครับ ถึงก็แขนดำกันเลยทีเดียว ตอนนี้น่าจะเกือบ11 โมงได้นะครับไปลองตั้งแต่9 โมงกว่า เครื่องเดินเรียบปกตินะครับ เครื่องค่อนข้างดีนะคันนี้ โอเค เตรียมเครื่องมือไปไม่ได้ใช้อะไรเลยแค่ตั้งเบรกเดียว หวั่นใจก็กลัวมันจะพังกลางทางก็ไม่พังนะครับขับได้ปกติ โอเค